ตอนเดียวตู้ทึบสภาพน้องป้ายแดง ไม่วิ่งแค่ สองหมื่น กว่ากิโล
สภาพตู้ทึบไม้อัดสแตนเลสใหม่มากพร้อมวิ่งงานเลยครับ
และคันนี้เราขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาท
พร้อมวิ่งงานพร้อมใช้งานพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้
ตู้ใหญ่กว่า
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพวกเราสองคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ที่อาระยะยนตรกิจสาขาอุบลแยกนาเมืองเช่นเคยนะคะ
แยกนาเมืองนะคะ
วันนี้เปรี้ยวและพี่หนูแดงนะคะ มีรถมานำเสนอนะคะ จอดอยู่ด้านหลังของเราคันนี้นะคะ เป็นรถตอนเดียวติดตู้ทึบนะคะ มาให้สำหรับเอาใจลูกค้าสายวิ่งงานเนาะเอาไปทำมาหากินขนเงินขนทองเนาะรถจะใหม่แค่ไหนเดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ
มาเริ่มดูกันที่ส่วนแรกเลยเป็นส่วนของหน้ารถเนาะพี่หนูแดงเป็นยังไงบ้างคะตรงนี้
ใช่ค่ะ ตัวไฟหน้านะคะเป็นแบบฮาโลเจนนะคะ แล้วก็สำหรับไฟเลี้ยวก็แยกลงออกมาต่างหากเลยนะคะน้องเปรี้ยว
ค่ะ อ๋อไฟเลี้ยวเขาจะแยกมาให้ต่างหากเนาะตัวนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ ส่วนกระจังหน้าก็เป็นสีดำตัดกับตัวรถนะคะ น้องเปรี้ยว ดูดุดันไปอีกแบบหนึ่งค่ะ
ค่ะดูดูดันทันสมัยมากเลยเนาะ
น้องเปรี้ยวต้องสังเกตที่ยางเรานะคะเหลือๆค่ะ
ค่ะ
ใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ น้องเปรี้ยว
ยางใหม่สี่เส้นเลยนะคะดอกยางเหลือๆเลยเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องอผู้โดยสารกันบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ เชิญค่ะ
เข้ามาด้านในแล้วนะคะตัวนี้นะคะด้านในนะคะถือว่าสภาพใหม่มากๆเลยนะคะสังเกตดูจากที่บังแดดนะคะพลาสติกยังไม่ได้แกะออกเลยค่ะใหม่มากนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีเป็นชุดเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานมาให้นะคะรองรับพวกวิทยุ
ใช่ค่ะ เดี๋ยว
เอ เอ็ม เอ เอ็ม
เอฟเอ็ม
เอฟเอ็มแล้วก็พวกเอ่อ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะแล้วก็ตัวนี้มาในระบบเกียร์แมนนวลนะคะเกียร์แมนนวล
ใช่ค่ะห้า speed นะคะ
ห้า speed นะคะแล้วก็มีพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะตัวนี้เลขไมล์เท่าไหร่คะพี่หนูแดงคันนี้
พิเศษสุดๆเลยนะคะ ตัวนี้ไม่น้อยค่ะ แค่ สองหมื่นเก้าพัน นะคะ
สองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้น้องใหม่ป้ายแดงสุดๆเลยเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตรงตู้ทึบตู้ตู้ทึบดีกว่านะคะว่าจะใหม่ขนาดไหนนะคะ
ค่ะ
โอเคตัวนี้ นี่นะคะเป็นสภาพภายในด้านหลังตู้ทึบนะคะตรงนี้เป็นตู้ตู้ทึบสแตนเลสนะคะ
ใช่
ดูเขาเรียกว่าอะไรอะไม้อัดข้างใน
ไม้อัดค่ะ ยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะ
ยังใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ใหม่จริงๆนะคะได้ไปก็คือถือว่าคุ้มมากๆเลยสำหรับคันนี้
ใช่ค่ะ
พร้อมวิ่งงานพร้อมใช้งานพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้
ดูใหญ่กว่า ใช่ค่ะ ขนของได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าตู้ใหญ่มากกว้างมาก
ค่ะ ตู้ใหญ่มากกว้างมากนะคะ โอเค
งั้นเรามาดูสภาพเครื่องกันเลยนะคะ สภาพเครื่องยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะน็อตไม่เคยขยับสักตัวเลยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะคะ
ค่ะ
ระบบความปลอดภัยก็มีตัวเบรก เอ บี เอส ด้วยนะคะ
ใหม่มากนะคะคันนี้สดจริงๆคันนี้เครื่องแน่นเลย
ค่ะสภาพใหม่กริบค่ะ
ค่ะ
งั้นเราไปสรุปโปรโมชั่นกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับราคาคันนี้นะคะหนูแดงขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะคะ
ค่ะ
สี่แสนสี่หมื่น บาทงวดก็อยู่ที่ เจ็ดพัน บาทค่ะน้องเปียว
ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ทางอาระยะยนตรกิจของเรานะคะ มีโปรโมชั่นให้นะคะ เป็นโปรโมชั่นแถมเป็นวัวหนึ่งตัวมูลค่า สองหมื่น บาทนะคะ และยังไม่พอเรายังแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้อีกด้วยนะคะ ย้ำนะคะว่าชั้นหนึ่งแถมฟรีเนาะ และก็ยังมีรับประกันหลังการขายในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์ให้
ใช่ค่ะ
หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรอีกด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาติดต่อสอบถามกับพวกเราโดยตรงได้ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างนะคะหรือจะติดต่อเข้ามาได้ที่แฟนเพจรถมือสองอาระยะยนตรกิจค่ะ และฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางด้วยนะคะ ทางช่องทาง YouTube รถมือสองอาระยะยนตรกิจค่ะ สำหรับวันนี้เปรี้ยวและพี่หนูแดงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า
ก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ